ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบยี่สิบปีแล้ว ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ
ค่ะ
ตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ ตาก็สว่างดีแล้วครับ ไม่มีแพ้แสงอะไรแล้วครับ
อายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก ไม่ต้องไปผ่าตัด คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก อาการคัน อาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไป
เดี๋ยวให้คุณแม่แนะนำชื่อแล้วก็อายุนิดนึงค่ะ
แม่ชื่อนางถนอมโดดสุด อายุแปดสิบสอง เป็นต้อกระจก
ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณแม่มีอาการยังไงบ้างคะ ก่อนที่จะได้มาทานดีคอนแทคอะค่ะ
ก็แต่ก่อนนี้มันก็คือมันเป็น ถ้าไม่ใส่แว่นนี้ออกมามันก็จะเจ็บๆคันๆน่ะ มันมีมีการเคือง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าใส่ใส่แว่นมันก็
ค่ะ
มันก็ช่วยได้นิดหน่อย แต่มันมันก็ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ค่ะ
แต่พอมา
อื ม
มาทานนี้ก็คือได้ผล
ค่ะ
อ่า ได้ผลดี อันนี้แค่ได้สองเดือน นี่คือแทบจะไม่ต้องใส่แว่นแล้ว ก็คือ
ค่ะ
มันจะสว่าง มันจะไม่เป็นหมอก มันจะ
อืม
คือว่า ได้แสงสว่างขึ้นเยอะ
ค่ะ
ก็ภูมิใจที่จะ ไม่ต้องไปผ่าตัด
ค่ะ
เออได้ทานนี้แล้วก็ คือเรียกว่าดีได้ผลดีมากๆเลยจ้ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้
จ้ะจ้ะ
ก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่บอกว่าอยากจะไปตัดแว่นนะคะ ใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ
แต่อยากจะไปตัดแว่น แต่พอไปตรวจแล้วเขาบอกว่าตัดไม่ได้แล้ว มัน
อืม
มันหมด
สายตาไม่สามารถ
หมดสายตาท่านไม่สามารถจะตัดได้
ตัดได้
มามานั่งคุยกับปรึกษาลูกๆหลานๆ
ค่ะ
หลานลูกก็บอกว่าก็ไปได้ตัวยาอันนี้มาก็เอาเบอร์มาให้ ก็ติดต่อทางนี้ก็
ค่ะ
คือว่า แม่ไม่ต้องไปผ่าแล้ว ต่อไปเนี้ย ดีมาก อืม ได้ดีได้ดีมากๆเลยแค่ที่
อืม ค่ะ
อืม
พอได้ทานไปนะคะ คุณแม่ก็มีอาการแพ้แสงหายไปนะคะ
หายไปอ่า
หมอกหมอกก็จางลงค่ะ ตาผ้ามัวก็มองแจ่มชัดขึ้นใสขึ้นนะคะ
ขึ้นจ้ะจ้ะจะดีใจอะเรียกว่าคือไม่ต้องไปหาหมอนั่นแล้ว
ค่ะ
คือจะคือจะใช้ยาตัวนี้เรื่อยๆไปดีมาก
ก็ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณแม่ก็ได้บอกว่าดีใจนะคะ แล้วก็ประทับใจในสินค้าดีคอนแทคเรานะคะ วันนี้คุณแม่มั่นใจไหมคะว่าทานแล้วปลอดภัยค่ะ
มั่นใจมากเลยค่ะพอทานแล้วได้ปลอดภัยมากคือว่ามันจะเกี่ยวกับว่า
ค่ะ
ความดันด้วย
อืม
ความดันสูงนะแต่แล้วรู้สึกว่าทานมันก็จะจะดีขึ้นคือมันจะไม่ปวดกระบอกตาอะไรแบบเนี้ย
อืม
แม่ชื่อบุญรักษ์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี แม่มีอาการคันตา แสบตา
ค่ะ
เป็นฝ้าเป็นอะไรมองไม่ชัด
มีน้ำตาไหลด้วยไหมคะคุณแม่
มีน้ำตาไหลน้ำตาหัวตานี่คันมาก แดงหมด ยิ่งสีขยี้ยิ่งแดง ยิ่งอักเสบ
ค่ะ แล้วมองเห็นเหมือนกับมีจุดดำๆแมงหวี่เป็นไหมคะ
จ้า จ้า เป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนแมลงหวี่
แล้วคุณแม่ได้ทานดีคอนแทคไป อาการเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทานแล้วอะค่ะคุณแม่
มันก็อาการมันก็ดีขึ้นมาก เพราะว่าอาการคันอาการเป็นฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น ประทับใจมันอาการมันดีมาก มันหายไปเลย ไม่มีอาการเหมือนเดิม แต่แม่ก็จะทานต่อไปเลยจ้า
ค่ะ ก็คุณแม่ได้ทานดีคอนแทคแล้วก็ประทับใจนะคะ การมองเห็นที่คุณแม่มีอาการตาพร่ามัวแพ้แสงน้ำตาไหลก็หายไปค่ะ เราอยู่กับคุณลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะ ต้อกระจกค่ะ มีปัญหาดวงตาเราได้ทานดีคอนแทคไปนะคะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับคุณลูกค้าท่านนี้ด้วยกัน
ผมชื่อนายเจริญสะพึกศรีอายุ แปดสิบสอง ปีครับ
ค่ะคุณพ่อคะก่อนหน้านี้มีปัญหาดวงตาอย่างไรบ้างคะ
ก็เป็นต้อกระจกมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ก็มีใยในดวงตา
ค่ะ
ตาฝ้าฟาง
ค่ะ
มองไม่ค่อยเห็น
ค่ะ
ขับรถไม่ได้
ค่ะ
ครับ
ตอนกลางคืนก็ขับรถไม่ได้แพ้แสงมองไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับครับ
ค่ะ หลังจากที่คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปในหนึ่งกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็ใยมันก็หายไปนะฮะ แล้วตาฝ้ามันก็หายไปก็ขับรถได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณพ่อก็ทานดีคอนแทคไปแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้น มองแจ่มชัดขึ้นนะคะ ใยที่เป็นอยู่ก็หายไปนะคะคุณพ่อ
ครับครับหายครับหายหมด
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคอย่างไรบ้างคะ
ก็รับประทานแล้วมันก็ได้ผลนะฮะ ก็สบายดี
ค่ะ
ขับรถกลางคืนก็ได้ ตาก็สว่างดีแล้วครับ
ค่ะ
ก็ไม่มีแพ้แสงอะไรนะครับ
ค่ะ คุณพ่อมั่นใจนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเราทานแล้วปลอดภัยค่ะ
ครับ ไม่มีผลข้างเคียงอะไรครับ
ค่ะ คุณพ่อได้ทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปแล้วนะคะ รู้สึกว่ามั่นใจนะคะ ค่ะ ทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่ในวันนี้นะคะ ก็อยากจะให้ได้ลองทานดีคอนแทคดูนะคะ ที่มีอาการแพ้แสงแสบคันเคืองตานะคะ น้ำตาไหลเป็นต้อนะคะ หรือมีอาการนะคะ เป็นวุ้นในตาเสื่อมค่ะ สามารถทานดีคอนแทคได้เลยนะคะ ค่ะ สนใจนะคะ สั่งซื้อเบอร์โทรด้านล่างนี้ค่ะ
ดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี ดีคอนแทค สุดยอดผลิตภัณฑ์ขายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยี ซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซานโทฟิลและไคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรือง จะเข้าไปบำรุงจอประสาทตา และสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น ดีคอนแทค ช่วยบำรุงดวงตา เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตา อาทิ จอประสาทตาหลุดลอก ต้อหิน ต้อกระจก จอประสาทตาเสื่อม จอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวาน สายตาพร่ามัว สายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียง ตาบอดสี ตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน ตาแห้ง วุ้นในลูกตาเสื่อม เยื่อบุตาอักเสบ ดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็น ช่วยป้องกันจอตาเสื่อม ลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจก ช่วยรักษาการรับสีของตา ดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค